สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะครับผม และวันนี้นะครับผมได้ไปเจอการขายออนไลน์ที่ผมมองว่าง่ายที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมเคยเจอมา นั่นก็คือการเป็นนายหน้า TikTok ครับผม แต่ก่อนเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเราก็ทำ dropship กันอยู่แล้วใช่ไหมสำหรับคนที่เคยขายของออนไลน์ แบบว่าทั้งสต็อกเอง ทั้งไม่สต็อกเองไม่สต็อกเองเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นการ dropship นั่นเองนะครับไม่ต้องมีสินค้าอยู่ที่ตัวเอง แต่เราก็ยังสามารถขายได้ได้กำไรได้มองไหมครับ และอย่างหนึงเนี่ยที่คิวไปเจอนะครับณปัจจุบันนั่นก็คือการยิง ad การยิง ad นี่ก็เป็นการขายสินค้าที่ง่ายเหมือนกันนะครับ ง่ายมากๆนะครับ แค่เรามีสินค้าและเราก็ยิง ad ออกไปมันก็ขายได้แล้วนะ ต่อมาเนี่ยก็เจอไอ้ที่มันง่ายกว่าการยิง ad อีก นั่นก็คือการเป็นนายหน้า TikTok นั่นเองนะครับผม นั่นก็คือการที่เราเนี่ยทำคลิปรีวิวสินค้า หรือเราไม่จำเป็นต้องทำคลิปรีวิวก็ได้นะ เราไปดูดคลิปมาจากที่อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวคิวจะมาบอกนะว่าในท้ายคลิปว่าเราไปดูดคลิปจากที่ไหนได้เยอะแยะมากมายครับ แล้วเราก็โพสต์ไปใน TikTok ครับ แล้วเมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าผ่านคลิปเรา เราก็จะได้ค่าคอมทุกชิ้นจากที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าชิ้นนั้นนั่นเอง ง่ายไหมครับ ผมก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่า TikTok เนี่ยหลายๆคนเล่นอยู่แล้วเนาะ คนที่ดู YouTube เนี่ยเล่นอยู่แล้ว TikTok นะครับ มียอดวิวง่ายกว่า YouTube ซะด้วยซ้ำเราโพสต์ลงไปขี้ๆเลยนะครับ ก็100-200วิว แต่คุณรู้ไหมครับ อย่างเช่นช่องผมเนี่ยยอด sub หลักแสนเนี่ยใน YouTube เนี่ยโพสต์คลิปใน YouTube ไปเนี่ยโอ้โหคุณก็ต้องมองโอ้โหยอดวิวคิวต้องเยอะแน่ๆเลย ยอด sub หลักแสนยอดวิวบางทีนะครับ 50 60 หรือ 100 ตอนนี้ YouTube เนี่ยผมพูดตรงว่าปรับกฎอะไรเยอะแยะมากมายนะครับทำให้การ Subscribe เนี่ยไม่ได้จำเป็นเสมอไปในโลก YouTube และไม่ได้จำเป็นเสมอไปในโลก TikTok ครับผม มาเดี๋ยวคิวจะมาบอกวิธีการเป็นนายหน้า TikTok ตั้งแต่ขั้นตอนการสมัครว่าสมัครยังไง แล้วสร้างรายได้อย่างไรครับผม แต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตาม1แฟนเพจนะครับ นั่นก็คือแฟนเพจ Q Money Mentor นะครับ ก็จะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตเคอเรนซีก็คือว่าง่ายๆว่าจะพูดอะไรก็ได้นะครับ ที่ทำให้เงินของคุณน่ะในกระเป๋ามีเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคริปโต เรื่องนายหน้า หรือการขายของออนไลน์ในรูปแบบที่คิวมองว่าง่ายที่สุด คิวก็จะไปบอกในช่องทางนั้นก่อนช่องทาง YouTube นั่นเองก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ ไปรับชมกันครับผม
นี่เราจะมาสอนวิธีขายทิปแต่ได้กำไรกันจริงๆใน TikTok Shop นั่นเองครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราก็เข้าไปที่แอป TikTok ของเรานั่นเองนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลย กดไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่ 3 จุดแล้วให้เลือกคำว่าเครื่องมือผู้สร้าง จากนั้นให้เลื่อนลงมาครับจะเจอคำว่า TikTok Shop นี่เลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นเงื่อนไขมานะครับว่าคุณต้องมีผู้ติดตามมากกว่า 1,000 คน แล้วก็มีอายุอย่างน้อยมากกว่า 18 ปีนะครับผมกดนำไปใช้ครับสำหรับใครนะครับที่มีผู้ติดตามไม่ถึงพันเนี่ยเดี๋ยวคิวจะมาอัดคลิปหน้านะว่าไม่จำเป็นต้องมีผู้ติดตามถึง 1,000 เนี่ยคุณก็สามารถเป็น TikTok นายหน้าได้นะครับผมโอเคครับเราเริ่มสร้างรายได้ครับผมนี่เลยนะครับผมเขาบอกว่าการเป็นนายหน้า TikTok Shop เนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับมีแค่ 2 วิธีเท่านั้นเองนะครับวิธีแรกก็คือเปิดบัญชี TikTok Shop Creator นะครับแล้วก็ขั้นตอนที่2เนี่ยเพิ่มสินค้าเพื่อโปรโมทแค่นั้นเองนะไปยังขั้นตอนที่1เลยฮะใส่ชื่อนามสกุลครับกดส่งไปได้เลย ส่งครับเรียบร้อยครับสร้างบัญชีสำหรับรับค่าคอมมิชชั่นแล้วนะครับเพิ่มสินค้าเลยนะครับผมจากนั้นเราก็เลือกสินค้าที่เราถนัดนะครับหรือว่าเลือกสินค้าขายดีจากหมวดนี้ไปก็ได้นะคิวเนี่ยแนะนำสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับแนะนำว่าให้คุณนะครับขายสินค้าที่คุณเคยขายมาก่อนหรือสินค้าที่คุณมีความรู้มาก่อนยกตัวอย่างเช่นเนี่ยคิวขายมือถือมาก่อนใช่ไหมก็จะรู้เกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีนะครับหรืออุปกรณ์สายชาร์จเครื่องมือต่างๆเกี่ยวกับมือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยคิวว่าจะเน้นขายไปทางนั้นเป็นหลักก่อนนะครับผมหรือว่าใครที่มีสินค้าชอบซื้อสินค้าบ่อยๆแล้วก็เจอสินค้าในเนี้ยยกตัวอย่างเช่น สมมุติคิวมีอ่ะขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับคิวก็ไปหาในนี้เลยครับว่าขาตั้งกล้อง นะครับก็จะขึ้นมานะครับขาตั้งกล้องไลฟ์สดนะครับเราก็สามารถ add เข้าไปได้นะครับว่าเอาตัวไหนดีนะครับทำไมคิวถึงแนะนำให้เอาสินค้าที่เรามีอยู่กับตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราสามารถถ่ายคลิปไปรีวิวต่อได้เลยนั่นเองนะครับผมกดตกลงไปได้เลยแค่นี้นะครับเราก็เพิ่มสินค้าอย่างที่เราต้องการได้แล้วนะครับผมเมื่อเราเพิ่มสินค้าไปแล้วนะครับสินค้าจะอยู่ตรงไหนนะครับเราก็กลับมาที่หน้าแรกหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับก็ refresh รอบนึงก่อนเนาะ กลับมาที่หน้าโปรไฟล์ครับนี่นะครับผมตอนแรกเนี่ยผมยังไม่มีกระเป๋าตัวนี้นะครับก็ขึ้นมาแล้วนะและเมื่อลูกค้านะครับคลิกมาซื้อสินค้าผ่านหน้าโปรไฟล์ของคิวหรือผ่านคลิปวิดีโอของคิวที่ใช้ในการรีวิวสินค้าเหล่านี้คิวก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นอย่างที่เขาบอกไว้ข้างต้นนั่นเองค่าคอมมิชชั่นดูตรงไหนนะครับผมถ้าเกิดใครดูไม่ทันเดี๋ยวคิวเข้าไปให้ดูอีกหนึ่งทีนะก็เข้าไปที่เพิ่มสินค้านะครับ แล้วก็เนี่ยครับมันก็จะมีนะครับว่าขายราคา139เรารับ20 บาทนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าเองไม่ต้องแพ็คของเองไม่ต้องส่งของเองไม่จำเป็นที่ต้องไปกรอกที่อยู่ลูกค้าให้มันยุ่งยากครับคุณก็สามารถสร้างกำไรจาก TikTok Shop ได้ซึ่งคลิปส่วนใหญ่ที่คิวจะทำในการโปรโมทนะครับก็ลักษณะนี้เลยนะสำหรับคนที่มีสินค้าอยู่แล้วนะนี่คนดูไป 1.8 ล้านครั้งนะครับคนกดไลค์123 ล้าน K นะตรงนี้เนี่ยก็มีคนสั่งซื้อเครื่องซักผ้าของคิวจำนวนมากนะแต่สำหรับใครที่ไม่มีสินค้าที่ตัวเองนะครับคิวก็มีวิธีที่ทำให้คุณเป็นนายหน้า TikTok ได้แบบง่ายๆโดยที่ไม่จำเป็นมีสินค้าไม่จำเป็นต้องออกหน้าซะด้วยซ้ำ
เป็นนายหน้า TikTok แต่ผู้ติดตามไม่ถึงพันทำตาม 5 ขั้นตอนนี้ได้เป็นนายหน้า TikTok ทันทีอย่างแรกนะครับ กดเข้ามาที่ 3 ขีด จากนั้นนะครับ ให้ตั้งบัญชีตัวเองเป็นบัญชีธุรกิจ เราก็จะได้บัญชีธุรกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่ 2 ให้เราดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า TikTok Seller ลงทะเบียนด้วย TikTok ยืนยัน จากนั้นอนุญาตให้สิทธิ์ จากนั้นลงทะเบียนให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 3 หลังจากเราลงทะเบียนให้เรียบร้อย เรากลับมาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรา
เรากดไปที่ 3 ขีด จากนั้นเลือกเครื่องมือผู้สร้าง แล้วเรากดคำว่า TikTok Shop จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราเชื่อมโยงเลย ขั้นตอนที่ 4 เมื่อเราเชื่อมโยงเสร็จเราก็จะมีกระเป๋าขึ้นมาลักษณะนี้ ให้เรากดเข้าไป แล้วก็กดเข้าสู่ TikTok Shop ขั้นตอนที่ 5 เราเลือกสินค้ามาลงได้เลย กดตรงเพิ่มสินค้า อยากจะขายอะไรเพิ่มลงไปได้เลยครับ
และนี่นะครับก็คือยอดขายของคิวนะ ยอดขาย 240 บาท แต่เป็นยอดขายที่คิวโคตรตื่นเต้น ตื่นเต้นตรงไหนรู้ไหมทุกคน ก็คือคลิปที่คิวลงไปเนี่ยคิวไม่ได้คิดอะไรเลยครับคิวก็แค่แบบลงไปเล่นๆดูว่าเฮ้ยมันขายได้จริงไหมแต่ดันมีลูกค้าเข้ามาซื้อจริงๆครับผม อันนี้แค่ผมทำเล่นๆนะครับ ยังมียอดขายขนาดนี้ ถ้าเกิดเราลงมือทำอย่างจริงจังล่ะ ผมคิดว่าการหารายได้จาก TikTok เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากครับคิวพูดตรงๆครับสินค้าที่คิวลงเนี่ยไม่ได้แพงใช่ไหมแต่ถ้าคุณลงสินค้าแพง แต่ยอดวิวน้อย แต่ขายออก อันนี้คุณก็ได้กำไรเยอะกว่ามองออกไหมครับ คือวันนี้เราไม่จำเป็นที่เราต้องมาโฟกัสว่ายอดวิวเยอะหรือยอดวิวน้อย เรามองว่าคลิปที่เราโพสต์ลงไปอ่ะมันขายได้ไหม ถ้ามันขายได้มีคนดู100 คนอ่ะมันขายได้ แต่สินค้าชิ้นนั้นคุณได้กำไรเยอะมันก็คุ้มแล้วครับผม ฉะนั้นล่ะครับคิวก็จะบอกทุกคนว่าการที่เรามาเป็นนายหน้า TikTok แรกๆ เราอาจจะโชคดีได้คลิปที่ติด คลิปที่ติดหมายถึงว่าคลิปที่เราลงไปปุ๊บเนี่ยมียอดวิวเยอะ มีคนสั่งซื้อเยอะเลยก็มีโอกาสนะครับผม เพราะว่าต้องบอกก่อนว่า TikTok มันก็ไม่ได้สนใจผู้ติดตามอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดคุณทำคลิปออกมาได้ดี หรือคุณดูดคลิปเข้ามาดีเนี่ย คุณก็มียอดวิวเยอะได้มองไหมฮะ พอมียอดวิวเยอะคุณก็อาจจะขายได้เลยตั้งแต่แรก หรือกับบางคนเนี่ยเราต้องใช้ความพยายาม ซึ่งคิวต้องบอกว่าทั้ง 2 กลุ่มนี้เนี่ยคิวมีตัวแทนจำนวนมากใช่ไหมครับ คิวก็จะบอกว่าทั้ง 2 กลุ่มเนี่ยกลุ่มแรกที่มียอดขายแรก ๆ แบบปังถล่มทลายเนี่ยแล้ว สักพักไม่มียอดขายเนี่ยเขาก็จะออกจากตลาดนี้ไปครับ แต่กลุ่มที่แบบว่าพยายามลงทุกวันลงทุกวันวันละ3วันละ5วันละ6คลิปอย่างเงี้ยหรือว่าลงสินค้าเยอะๆเนี่ยเขาอยู่ได้นานกว่าครับ แล้วอนาคตเนี่ยหรือว่าในภายภาคหน้าในแบบสัก 15 วันหลังจากนั้นไปครับ ยอดขายเขาถล่มทลายมาก คิวนึกถึงพี่หนึ่งคนได้เลย พี่คนนี้ชื่อพี่อ๋อยเนี่ยแต่ก่อนเขาลงสินค้าขายออนไลน์เยอะมากนะครับผมแบบแรกๆเนี่ยไม่มีคนซื้อเลยนะครับ หลังจากที่เขาลงไปสักพักหนึ่งครับ ลงไป 15 วันติดต่อกัน ลูกค้าก็ถล่มทลายเข้ามาครับ สั่งซื้อสินค้าเขาแบบไม่ขาดสายคิดดูดิว่ามันเยอะขนาดไหนครับเขาเนี่ยได้ยอดขายเนี่ยต่ำๆนะเดือนละ 3-4 แสนนะครับผม โดยจากการที่เขาไม่ย่อท้อครับ ฉะนั้นแล้วครับวันนี้ครับ ถ้าเกิดเราลงคลิปรีวิวเอง หรือว่าเราไปดูดคลิปมาเนี่ยยอดวิวน้อยช่างมันครับ ขอให้ขายได้ก็เพียงพอแล้วครับผม ซึ่งคิวก็จะบอกนะครับวิธีการดูดคลิปนะครับคิวก็จะเอาคลิป มาจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เว็บสินค้าจีนหรือว่าสินค้าต่างๆ ที่เราได้มาจากรีวิวยกตัวอย่างเช่นเนี่ยสินค้าใน TikTok Shop คุณลองไป search อะไรก็ได้ครับผม มันจะมีขายอยู่ใน Lazada Shopee อยู่แล้วครับ เพราะว่าคนขายใน Lazada Shopee เขาก็มาขายใน TikTok Shop ด้วย ซึ่งเราก็กลับไปมองย้อนกลับไปครับว่าใน Lazada Shopee เนี่ยเขามีคลิปรีวิวอะไรไหมถ้าเกิดเขามีคลิปรีวิวเราก็ดึงมาได้เลยครับผม โอเค ถ้าเกิดใครสนใจเรื่องการดึงคลิป หรือดูดคลิปรีวิวมาเนี่ยก็คอมเมนต์มาด้านล่างว่าสนใจนะ เดี๋ยวคิวจะทำคลิปหน้า เพื่อให้กับทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้นครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีแล้วครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม